สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาม33 ไม่ขึ้นให้เรายืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังนะครับ นี่ของผมได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น มาหน้าแบบนี้นะครับ ให้เรายืนยันตัวตนกัน ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่ได้หน้าแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นคำว่า เราชนะนะครับ เดี๋ยว ทำตามผมกันได้เลยนะครับผม โดยขั้นตอนง่ายๆ ตามผมไปดูกันได้เลยนะครับ โดย 1 คลิกกลับไปที่ คำว่า Play Store นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า อัปเดตนะครับผม นี่ครับ แล้วหาคำว่า เป๋าตังนะครับ นี่ครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วกดคำว่าอัปเดตนะครับ นี่ของผมได้ทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ พออัปเดตเรียบร้อยแล้วก็ทำการเปิดนะครับ ครับผม นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่หน้า G Wallet นะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นมันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ เราก็ กดเข้าไปยืนยันตัวตนได้เลยนะครับ นี่ของผมได้ยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนก็มีแค่นี้นะครับผม ครับ ไม่ยาก เลยใช่ไหมครับผม หากใครชอบวิดีโอนี้ก็ขอฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ